สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของฮีโร่ในการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia ในวันนี้นะครับก็จะเป็นสปอยตอนที่ 224 ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าสปอยครั้งนี้จะมีแค่รูปภาพรูปเดียวนะ แล้วก็จะมีตัวอักษรล้วนนะครับ ส่วนที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ มันก็จะเป็นมโนของผมเองนะฮะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับหลังจากที่โทมุระนะครับที่ได้ถูกหมอโอจิโกะส่งตัวไปเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเหมาะสมเป็นผู้สืบทอดของ All for One หรือเปล่า กับการที่หมอโอจิโกะจะสนับสนุนในอนาคตด้วยการล้มใจแก้นมาเกีย ถ้าหากโทมุระล้มได้นะก็จะได้ทั้งโนโมะแล้วก็ใจแก้นมาเกียนะครับมาเป็นกองกำลังของเขาอีกด้วยทำให้โทมุระไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องสู้กับใจแก้นมาเกียและการต่อสู้ของโทมุระและใจแก้นมาเกียก็กินเวลาไปเดือนครึ่ง ถึงแม้ว่าโทมุระจะสะบักสะบอมนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะยังยิ้มได้ เพราะว่าดูเหมือนใจแก้นมาเกียนะครับ จะช้าลงกว่าตอนแรกๆที่ได้สู้กับโทมุระ หรืออาจจะเพราะว่าโทมุระได้ฝึกกับใจแก้นมาเกียมาเป็นเวลานาน ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นกันแน่ ในระหว่างที่พักผ่อนอยู่ ริคิยะ ผู้นำรีเดโท หรือว่ากองทัพเสรีรุ่นที่2ก็ได้กู้ข้อมูลโทรศัพท์มือถือของกิรันที่เขาจับทรมานก่อนหน้านี้ แล้วโทรหาทไว้ พร้อมกับแนะนำตัวเองว่าเป็นใครต้องการอะไร และสุดท้ายนะครับ ริคิยะก็ได้บอกให้โทมุระมาที่เมืองไดกะ จังหวัดไอจิ เพื่อจะนัดเคลียร์ปัญหากันกับสมาพันธ์วินเลนโดยใช้กิรันนะครับที่มีความสัมพันธ์สนิทสนมกับสมาพันธ์วินเลนเป็นตัวล่อให้ออกมา แน่นอนว่าถ้าหากโทมุระไม่มานะครับเขาก็จะส่งตำแหน่งให้พวกโปฮีโร่ไล่ล่าโทมุระต่อ แล้วก็ตัดภาพมาที่โทมุระและเดอะแก๊งนะครับ ก็ได้มาที่เมืองไดกะตามที่บอก ซึ่งโทมุระนะครับต้องการจะใช้ใจแก้นมาเกียสู้กับกองกำลังของเดธโท ในเมืองไดกะนะ ประชาชนส่วนใหญ่ประมาณ 90% จะเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังปลดปล่อยเดธโท และพวกสมาพันธ์วินเลนนะครับ ก็ได้มุ่งหน้าไปช่วยเหลือกิรัน แล้วก็ตัดภาพมาที่โทกะที่ได้ต่อสู้กับสมาชิกเดธโทที่เป็นผู้หญิงที่ชื่อว่าชิโตสะคิซุกิ ที่เป็นผู้อำนวยการบริหารสำนักพิมพ์ชูเอสะแต่ดูเหมือนว่าโทกะนะครับกำลังจะตกที่นั่งลำบาก เพราะว่าอัตลักษณ์ของชิโตสะเหมือนจะเป็นอัตลักษณ์ที่โจมตีระยะไกล และนี่ก็คือสปอยตอนที่ 224 แน่นอนนะครับว่าโทมุระถ้าหากเรามองโดยภาพรวมนะ โอกาสที่จะชนะเดโทมีน้อยมากๆ หากเทียบกับของศัตรูที่มีกำลังคนเป็นแสน แล้วก็ความแข็งแกร่งทางด้านเงินทุน อำนาจ และอาวุธ โทมุระจะสามารถก้าวข้ามกำแพงที่ยิ่งใหญ่นี้ได้หรือเปล่า เพื่อจะเป็นตัวร้ายในการต่อสู้กับอิสึคุในอนาคต และท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง ก็สามารถพิมพ์บอกผมไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอตัวลา สวัสดีนะครับ